สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบข้อข้องใจของพี่น้องอสมของเรานะครับที่มีการถามมานะครับว่า แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพตกลงแล้ว ทำปีละครั้ง หรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับนะครับแบบสอบถาม พฤติกรรมสุขภาพของเรานะครับที่ผมได้บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าพี่น้องอสมของเราจะต้องทำด้วยนะครับในแบบคัดกรองสี่แบบคัดกรองที่เราจะต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการ พิจารณา ไม่ได้ค่าบริการ สองพัน และก็เงินตกเบิกก็เป็นได้นะครับสำหรับแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพนะครับมีพี่น้องอสมของเรานะครับได้สอบถามมาว่า ตกลงแล้วนะครับ แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพ ต้องทำปีละครั้ง หรือเปล่า นะครับอันนี้ผมจะตอบเลยนะครับว่าปกติแล้วนะครับ แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพของเรานะครับ เราจะทำกันปีละครั้ง นะครับปีละครั้งอยู่แล้วนะครับที่ เคยได้ทำที่ผ่านๆมานะครับในทุกๆปีเราจะมีการคัดกรองกันปีละครั้งเมื่อก่อนจะเป็นในรูปแบบกระดาษนะครับยังไม่มีใน Smart อสมนะครับช่วงแรกๆใน Smart อสม ก็ยังไม่มี แบบสอบถามนี้ขึ้นมานะครับ เพิ่งมามีตอนที่เวอร์ชั่นหลังๆนะครับของ Smart อสมนะแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพเมื่อก่อนก็จะเป็นอสมถือปึกกระดาษเข้าไปนะครับมีรายชื่อมาให้เราเข้าไปคัดกรองนะครับขีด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 อะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับนะครับ แบบคัดกรองสุขภาพ อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนใหญ่ทำปีละครั้งนะครับในพื้นที่ของผมก็ทำปีละครั้งเหมือนกันนะครับ มีพี่น้องอสมว่าถามมาว่านะครับ ทำเดือนละครั้งได้ไหมเพราะว่าในเขตพื้นที่ที่เขารับผิดชอบนะครับมีคำสั่งมาให้ว่าทำเดือนละครั้ง ทำได้หรือเปล่าอ่า อันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ถ้าของใครมีคำสั่งให้ทำเดือนละครั้งทำได้ไหม ทำได้นะครับ ทำได้ แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพนะครับ จะไม่เหมือนแบบคัดกรองนะครับผู้สูงอายุในชุมชน อย่างแบบคัดกรองผู้สูงอายุในชุมชนนะครับเวลาเราทำไปแล้ว ข้อมูลมันก็จะขึ้น แล้วเราจะไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับในของผู้สูงอายุในชุมชนนะครับอันนี้ก็ทำปีละครั้งเหมือนกันทำแล้วข้อมูลตรงนี้มันจะอยู่ทั้งปีนะครับมันจะอยู่ทั้งปีเลย เราก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ไข หรืออะไรได้นะครับ ส่วนแบบคัดกรองสุขภาพนะครับ ไม่ใช่แบบแบบสอบถาม พฤติกรรมสุขภาพไม่ใช่แบบคัดกรองครับผมพูดผิดแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพนะครับ พี่น้องอสมของเรา สามารถ เข้าไปทำ ซ้ำ ได้นะครับ การทำ ครั้งแรกนะครับถ้าเรายังไม่ได้ทำมันจะขึ้นเป็นสีจางๆให้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีจางๆให้ แบบนี้ที่ผมขึ้นให้ดูนะครับเป็นสีจางๆพอเราทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นสีเข้มให้แบบนี้เห็นไหมครับขึ้นเป็นสีม่วงเข้มๆให้แบบนี้อันนี้ก็คือเราทำการ คัดกรองนะครับในแบบสอบถามอันนี้แล้วนะครับ แล้ว ถ้าจะ ทำ ในครั้งต่อๆไปล่ะสมมุติว่าบางพื้นที่ มีกำหนดมาว่าต้องทำแบบสอบถามพฤติกรรม นะครับสุขภาพอันเนี้ย ทุกเดือนเราจะไปใส่ข้อมูลได้ไหมแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็น ศูนย์ให้หมดเลยนะครับก็คือเราเข้าไปกรอก ใหม่ได้หมดเลยนะครับข้อมูลมันจะรันเป็นศูนย์แต่ ก็คือ มันมีการมันมีสีขึ้นว่าเราทำการ คัดกรองอะไรเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ มันจะมีสีขึ้นเป็นสีม่วงเข้มๆขึ้นมาว่า บุคคลคนนี้ เราได้ทำการคัดกรองครบแล้วนะครับทุกหัวข้อ แต่ถ้าเราจะเข้าไปเปลี่ยนข้อมูลในแต่ละเดือนอาจจะมี บางพื้นที่ทำให้ทำปีหนึ่งสองครั้ง นะครับ หรือ บางพื้นที่ให้ทำ เดือนละหนึ่งครั้งอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้นะครับ ก็สามารถ ทำได้เลยนะครับสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวมัน ถ้าข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงจากตอนแรกเป็นสมบูรณ์ นะครับไม่มีปัญหาเลยขึ้นเป็นสีเขียวให้แต่ถ้าเราไป อีก เดือนต่อมานะครับ บุคคลคนนั้นมีสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป เราไปกรอกข้อมูลใหม่ข้อมูลก็อาจจะ เป็นเขียวบ้างแดงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นได้นะประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะ ตอบณตรงนี้เลยนะครับว่าสามารถ ทำได้ทุกเดือนนะครับสามารถทำได้ทุกเดือนสามารถเราสามารถเข้าไป แก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลได้ทุกเดือนเลยนะครับอันนี้นะครับสำหรับคนที่ถามมานะครับว่าทำทุกเดือนได้หรือเปล่าเพราะมีคำสั่งมาให้ทำทุกเดือนทำได้นะครับเข้าไปแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ ช่วงนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนแล้วนะครับ อีกสองวันนะครับในการส่งรายงานอสมหนึ่งและลูกน้ำยุงลายนะครับ สำหรับลูกน้ำยุงลายใครที่ทำส่งทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเนาะเราก็ทำของสัปดาห์ที่สี่คือสัปดาห์นี้ได้เลยนะครับส่วนอสมหนึ่งนะครับไม่เกินภายวันที่ยี่สิบห้านะครับต้องทำนะครับไม่งั้นอดค่าป่วยการแน่นอนนะครับ ใครไม่ทำ รีบทำนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบกันด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ